เอาละครับ ตอนนี้จากข่าวแหล่งข่าว ต้องบอกเลยว่าจากที่เป็นเรื่องที่อาจจะไม่เป็นจริง เรื่องนี้อาจจะเป็นแค่ข่าวลือทำให้ตอนนี้มันมีมูลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ลอรี่วิกเวลก็ขอย้ำนะว่าปีศาจแดงถ้าจะขายเนี่ยคือต้อง ห้าพัน ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งในภาพเนี่ยก็มีทั้งสองชิค ชิคกาตาร์กับชิคซาอุนะครับ ที่จะซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ขอย้ำนะครับว่าแหล่งข่าวเนี่ยมาจากลอรี่วิกเวลก็น่าเชื่อถืออยู่ได้ คือตอนสรุปตอนนี้คือคล้ายๆว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยครับเขาเหมือนกับว่าต้องการเงินมหาศาลเพราะตอนนี้แมนยูขาดความสภาพคล่องไปช่วงหนึ่งแล้วทำให้ถ้าเกิดเป็นไปได้เขาก็อยากจะขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับหุ้นของเซอร์จิมไปพร้อมกันเลย แต่เขาขอแค่ว่าขอมีส่วนได้ผลกำไรจากแมนเชสเตอร์ในเรื่องนี้ด้วย นั่นคือ